สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลใน อี พี ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด กันค่ะ พี่ๆกำลังรับชมใน อี พี ที่ เจ็ดสองหนึ่ง กันนะคะ วันนี้นะคะมีทั้งพระงานสายประกวดพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบสอง รายการค่ะ หากวันนี้พี่ๆท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะท่านอย่างเช่นหมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดพิมพ์บัวรอบก้นลายเซ็นนะคะพี่ๆจะได้รับนะคะ องค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะ ปี สองห้าศูนย์แปด วัดช้างให้ค่ะ เป็นพิมพ์บัวรอบนะคะ ก้นลายเซ็นด้วยนะคะ พี่ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจเบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขหกเข้ามาได้เลยนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นกล้องให้ชมนะคะ ไล่ไปตั้งแต่รายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่ยี่สิบสองเลยนะคะพี่ๆ ฉะนั้นวันนี้นะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดกันนะคะ หรือท่านใดสนใจหมายเลขเก้านะคะ เป็นองค์นะคะคุณท่านเป็นเหรียญของหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเหนือดวงค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำให้กับคุณท่านเลยนะคะ องค์นี้ค่ะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เป็นปีหกสองนะคะคุณท่าน หรือท่านใดนะคะสนใจหมายเลขที่สิบสองค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นชินราชอินโดจีนจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เลี่ยมนะคะพี่ๆเลี่ยมกันน้ำให้กับพี่เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆเก็บได้เก็บนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ หมายเลขสิบสามค่ะ ก็จะเป็นล็อกเก็ตนะคะ พี่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ ท่านใดไวนะคะ ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ เป็นล็อกเก็ตของพระราชินีนะคะคุณท่าน ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญภูมิพลอดุลยเดชนะคะ พี่ๆราชการที่เก้านะคะ ให้ทันกันนะคะพี่ๆสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะคะคุณท่าน วันนี้ค่ะรายการที่หนึ่งนะคะ ขอเปิดด้วยรูปหล่อหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆเป็นพิมพ์บัวรอบนะคะ ก้นลายเซ็นปี สองห้าศูนย์แปด วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะพี่ๆนี่ค่ะ หน้าท่านเต็มหน้าท่านชัดนะคะ พี่ๆดูฐานนะคะ ฐานสูงสองชั้นนะคะ บัวรอบนะคะ ก้นลายเซ็นด้วยค่ะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ มีสัญลักษณ์นะคะพี่ๆนี่ค่ะ ในการประกวดนะคะ พระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศนะคะ ท่านใดสนใจองค์นี้นะคะ ให้ทันกันนะคะพี่ๆหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อทวดองค์นี้นะคะพี่ๆจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะท่านได้รับนะคะปล่อยแบ่งปันให้รายการที่หนึ่งวันนี้นะคะที่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะพี่ๆมาดูนะคะเป็นก้นลายเซ็นนะคะนี่ค่ะฐานนะคะพี่ๆเป็นก้นลายเซ็นนะคะฐานท่านเต็มนะคะ บัวสองชั้นนะคะเป็นบัวรอบนะคะพี่ๆหน้าตาท่านชัดนะคะเนี่ยค่ะทั้งจมูกใบหูนะคะ สวยมากๆเลยนะคะพี่เก็บได้เก็บกันนะคะรายการนี้นะคะหนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะท่านใดที่ยังไม่มีพิมพ์นี้เก็บนะคะเป็นพิมพ์บัวรอบก้นลายเซ็นปีสองห้าศูนย์แปดค่ะ หมายเลขหนึ่งท่านได้รับนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะคะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ มากันต่อเลยนะคะที่หมายเลขสองค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะคะวัดระฆังโฆสิตารามพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคะพี่พิมพ์เส้นด้ายกทมนะคะได้รับรางวัลที่หนึ่งค่ะ ในการประกวดพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศนะคะพี่ๆจะได้รับองค์พระนะคะนี่ค่ะสวยตรงตามรูปแน่นอนค่ะพี่ๆรับประกันนะคะนี่ค่ะสวยตรงตามรูปแน่นอนนะคะสวยสมกับได้รับรางวัลค่ะสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายรายการนี้ท่านได้รับนะคะปล่อยแบ่งปันให้ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือทักข้อความมาก่อนคนแรกนะคะหนูจะดูตามเวลาพร้อมปิดการขายกับพี่ๆเลยนะคะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายค่ะพี่ๆหากันยากนะคะ นะคะขออนุญาตนำออกมานะคะพี่ๆให้ได้รับชมกันชัดๆพิจารณาไปพร้อมๆกันในวันนี้ค่ะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่ๆดูเศียรนะคะเศียรแหลมๆนะคะทะลุซุ้มงามๆแบบนี้เลยนะคะพี่อกท่านเต็มนะคะนี่ค่ะผิวพระเดิมๆเลยนะคะลายเส้นนี้ก็จะเป็นแตกตามธรรมชาติเลยนะคะพี่ฐานท่านเต็มนะคะ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคะท่านใดสนใจค่ะให้ทันกันนะคะพี่ๆได้รับองค์พระพร้อมใบเลยนะคะท่านใดตามหาตามเก็บพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคะพี่ดูขอบข้างนะคะ งดงามค่ะรายการนี้ต้องไม่พลาดนะคะท่านใดผ่านตาเข้ามาในวันนี้นะคะ นี่ค่ะผ่านเข้ามารับชมในในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆอยากให้ได้เก็บกันจริงๆเลยนะคะหนึ่งองค์เท่านั้นเลยนะคะพี่ๆดูขอบตัดด้านข้างค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะ พระงานประกวดที่ได้รับรางวัลมานะคะพี่ๆเก็บได้เก็บนะคะ องค์นี้ท่านใดรับนะคะ พร้อมใบประกาศเลยแปะปล่อยแบ่งปันนะคะ พี่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสามวันนี้นะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังโคสิตารามนะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ค่ะ อยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะพี่ๆเป็นพระประเภทเบญจภาคีนะคะ ในการประกวดพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศเลยนะคะ ณ ตำรวจร้อยตำรวจสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ ท่านใดสนใจเก็บได้เก็บนะคะ เนี่ยค่ะหากันยากนะคะ หลายท่านได้ไปแล้วเนาะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้ให้ทันกันนะคะพี่ๆไม่รอช้านะคะ พิมพ์ใหญ่รายการนี้ปล่อยให้เลยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับพี่ๆได้รับชมกันชัดๆเลยนะคะ เนื้อหามวลสารดีเลยนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่ค่ะ เกศงามๆนะคะ ทะลุซุ้มค่ะเนี่ยค่ะ ซุ้มก็โค้งงดงามเลยนะคะ นี่ค่ะ อกท่านเต็มนะคะ พี่ๆนำไปเลี่ยมใส่กรอบบูชาขึ้นคอกันได้เลยนะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ พี่อยู่ในถุงซีลเลยนะคะ ให้พี่ๆนะคะ ถึงมือพี่ๆในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถึงมือพี่ๆในสภาพองค์สวยแน่นอนค่ะพี่ๆนี่ค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ วันนี้ค่ะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ ท่านใดเห็นแล้วชอบเห็นแล้วศรัทธานะคะ รายการนี้นะคะ สวยค่ะพี่ๆเนื้อหามวลสารดีองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบิ่นไม่มีหักซ่อมนะคะ องค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้เลย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทท่านใดรับรายการที่สามนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เอาให้ทันกันนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญพระปิดตาพังพการรุ่นหนึ่งค่ะพี่ๆบุวัดนะคะวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงค่ะพี่ๆเป็นเหรียญปีสามศูนย์นะคะ บูรณะวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงนะคะ ปิดตาพังพการรุ่นหนึ่งค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ จะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆไปเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ปิดตาพังพการนะคะ รุ่นหนึ่งวัดเขาอ้อค่ะพี่ๆดูนะคะ นิ้วมือท่านชัดนะคะ ท่านใดสนใจเหรียญปิดตาพังพการปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ องค์นี้ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพระราหูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปีสิบสองนักกษัตริย์นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ลายเส้นงดงามค่ะ เป็นรุ่นหนึ่งนะคะ วัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงนะคะพี่ๆ มากันต่อเลยที่หมายเลขห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระกิ่งใหญ่นะคะ ของหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ชิมพีกทมนะคะ พี่ๆเป็นพระกิ่งใหญ่ค่ะ นี่ค่ะจะได้รับพร้อมกล่องไปเลยนะคะ ใต้ฐานตรงนี้นะคะ อักขระไว้นะคะ พระราชสังวรพิมลนะคะ พี่ๆหน้ากล่องให้ดูกันค่ะนี่ค่ะกล่องนะคะ หน้ากล่องท่านชัดเป็นกริ่งใหญ่ของหลวงปู่โตะค่ะ ท่านใดรับองค์นี้ปล่อยให้เลยนะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ พระกิ่งใหญ่ให้ทันกันนะคะพี่ เดี๋ยวหนูขออนุญาตเขย่านะคะ เวลาเขย่านะคะพี่ๆจะรู้สึกว่ามีเสียงด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใต้ฐานนะคะ ก็จะเป็นตอกโค้ดของหลวงปู่โตทั้งซ้ายขวาเลยนะคะพี่ๆ ตรงฐานนะคะ อักขระไว้ว่าพระราชสังวรพิมลนะคะ เป็นองค์เป็นพระกิ่งใหญ่ทองเหลืองนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ หน้าตาท่านชัดนะคะ จมูกนะคะ เสียนแหลมงดงามเลยนะคะพี่ๆ เป็นพระกิ่งใหญ่ของหลวงปู่โตะนะคะ นี่ค่ะ อักขระตอกไว้นะคะ วัดประดู่ชิมพีหลวงปู่โตะค่ะ กรรมการนะคะพี่ๆ ปีสองห้าสองศูนย์เก็บกันให้ทันนะคะ เวลาเขย่ามีเสียงด้วยนะคะ รายการนี้ท่านได้รับนะคะ พระกิ่งของหลวงปู่โตะปล่อยแบ่งปันให้ที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขหกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะคะ ประเภทเป็นพระเครื่องรางค่ะพี่ๆ เบี้ยแก้ลูกใหญ่ๆเลยนะคะนี่ค่ะเม็ดใหญ่ๆเลยนะคะ ของหลวงปู่บุญค่ะ ได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเบี้ยแก้เลยนะคะ นี่ค่ะมารับชมกันนะคะ เบี้ยแก้ลูกใหญ่เลยนะคะพี่ๆด้านข้างนะคะ จะเป็นถักลวดถักเชือกไว้นะคะพี่ๆนะคะเป็นถักเชือกโบราณนะคะ เบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ มีเก็บไว้นะคะพี่ๆนี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีหูห่วงไว้นะคะพี่ๆ เวลาเขย่านะคะ นี่ค่ะ จะรู้สึกว่ามีประหลอดอะไรอยู่ด้านในด้วยนะคะ ชมรมพุทธศิลป์ไทยนะคะพี่ท่านใดสนใจเบี้ยแก้ลูกนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันให้นะคะที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ มากันต่อเลยนะคะที่หมายเลขเจ็ดค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดผ่าปากนะคะ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดค่ะพี่ๆ องค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะพี่ๆดูหน้าเหรียญกันค่ะ นี่ค่ะจมูกดวงตานะคะ ลายเส้นตรงหน้าผากเรียงชิดติดกันเลยนะคะ เหรียญสวยหน้าเหรียญคมๆค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำค่ะ ให้กับคุณท่านหนาๆเลยนะคะ เก็บได้ยาวๆเลยนะคะพี่ๆเก็บไว้นะคะนี่ค่ะใช้งานได้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ เหรียญนี้นะคะ หลวงปู่ทวดแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆ ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่แปดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆเหรียญปู่เอี่ยมนะคะงามจริงๆค่ะเนื้ออัลปาก้านะคะ นี่ค่ะหน้าตาท่านชัดนะคะทั้งดวงตาจมูกนะคะพี่ๆดูตรงใบหูนะคะ ลายเส้นนะคะตรงขอบปากมุมปากนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะดูมุมไหนของเหรียญสวยค่ะเลี่ยมนะคะพร้อมกันน้ำค่ะพี่ๆเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะเป็นเลี่ยมกันน้ำค่ะด้านหลังนะคะเป็นหลังยันสี่ค่ะ องค์นี้ท่านได้รับนะคะปล่อยแบ่งปันให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขเก้าค่ะ องค์นี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงนะคะพี่ๆของหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะพี่ๆในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะนี่ค่ะต่อโค้ดศิรานะคะ เป็นปีหกสองนะคะเหนือดวงรุ่นแรกค่ะพี่ๆนี่ค่ะลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ศิลาท่านเยอะนะคะเลี่ยมกันน้ำให้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญนะคะเลี่ยมกันน้ำค่ะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะเป็นสวนสงแก่แปะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะปีหกสองค่ะ หลวงปู่มหาศิราสิริจันโทอายุท่านเจ็ดสิบห้าปีนะคะ ท่านได้รับองค์นี้แบ่งปันให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบค่ะองค์นี้นะคะเป็นเหรียญพหุรมานนะคะพี่ๆเหรียญมากมีประสบการณ์นะคะจากสนามรบชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ หลวงปู่มหาศิราสิริจันโทท่านปลุกเสกเดี่ยวนะคะพี่ๆนี่ค่ะตัวหนุมานตัวใหญ่นะคะลายเส้นคมชัดค่ะ เหรียญพหุรมานนะคะควรมีเก็บไว้นะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะพี่มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะมีหมายเลขโค้ดให้นะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะประกอบไปด้วยยันสองยันนะคะยันพหุรมานและยันพุทโธอรหังนะคะพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านได้รับองค์นี้ปล่อยให้เลยห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระกิ่งนาเรศวรรุ่นแรกนะคะเนื้อโลหะผสมค่ะปีสองห้าศูนย์เจ็ดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะคะเป็นพระกิ่งพระชัยวัฒน์นะคะพี่ๆประเภทนะคะนี่ค่ะเนื้อโลหะผสมนะคะท่านได้รับรายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆพระกิ่งนะคะได้รับพระกิ่งไปเลยนะคะพร้อมใบประกาศค่ะ นี่ค่ะ ก้นนะคะพี่ๆ สวยมากๆเลยนะคะหน้าตาท่านชัดนะคะ เป็นพระกิ่งมเหสวนนะคะจังหวัดพิษณุโลกค่ะพี่ๆ พระกิ่งมเหสวนนะคะ วัดพระศรีรัตน มหาธาตุนะคะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ท่านใดรับรายการนี้นะคะ น้องปอยแบ่งปันให้เลยนะคะที่ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ มากันต่อเลยนะคะ ที่หมายเลขสิบสองค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระพุทธชินราชพิมพ์อินโดจีนนะคะพี่ๆนี่ค่ะเซียนแหลมๆเลยนะคะ เป็นองค์หล่อโบราณนะคะ เป็นพิมพ์อินโดจีนนะคะ ฐานสองชั้นนะคะพี่ฐานสูงนะคะ งามมากๆค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะคะ กรอบลายไทยนะคะพี่ๆนี่ค่ะเลี่ยมลายไทยงดงามเลยนะคะ องค์นี้ท่านใดรับนะคะ ปล่อยแบ่งปันให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสามค่ะ รายการนี้นะคะเป็นล็อกเก็ตนะคะของพระราชินีนะคะพี่มีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะเป็นล็อกเก็ตท่านนะคะ ด้านหลังค่ะเป็นเหรียญภูมิพลอดุลยเดชนะคะ รัชกาลที่เก้าค่ะ เอาให้ทันกันนะคะพี่ๆไม่พลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ นี่ค่ะ ไม่งั้นน้องจะเก็บไว้เองแล้วนะคะพี่ๆท่านใดสนใจรีบเข้ามาได้เลยนะคะล็อกเก็ตองค์นี้นะคะ พระราชินีปล่อยแบ่งปันให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทพอค่ะพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ แบ่งปันกันไปให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเหรียญธรรมขันธ์นะคะ อายุแปดสิบสองปีนะคะ พรรษาที่หกสิบนะคะพี่ๆเหรียญพ่อเดิมนะคะ องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ ไม่ว่าจะดูมุมไหนเหรียญสวยมากๆค่ะพี่ ที่สำคัญมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะ ให้พี่ๆได้บูชาพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมเลยนะคะ นี่ค่ะพี่ๆดูนะคะ เป็นกรอบลายไทยงดงามค่ะ นี่ค่ะ แกะสลักได้งดงามเลยนะคะ วัดหนองโพนะคะ เหรียญพ่อเดิมรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดรุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองค่ะพี่ๆ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ นี่ค่ะหลวงปู่ดูวัดสแกท่านปลุกเสกนะคะ รุ่นนี้นะคะ เลี่ยมกันน้ำค่ะพี่ๆ เลี่ยมกรอบลายไทยงดงามเลยนะคะ พี่ดูค่ะ แบ่งปันนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ พระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสแกอยุธยาเป็นเหรียญปีสามสองนะคะพี่ๆ เหรียญปีสามสองนะคะ รายการนี้นะคะ ปล่อยให้เลยนะคะ องค์นี้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อนะคะที่หมายเลขสิบหกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ วัดบางเลนนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เป็นเหรียญปีหนึ่งสองนะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ นี่ค่ะธรรมรังสีนะคะ เหรียญเนื้อปากกาค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดเหรียญมาพร้อมหูห่วงเลยนะคะ พี่ดูหน้าเหรียญค่ะ จมูกท่านโด่งนะคะ ดวงตานะคะ เป็นทรงหยดน้ำท่านชัดมุมปากนะคะพี่ๆนี่ค่ะ รองแก้มนะคะ ลายเส้นคมๆค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเดี๋ยวหนูปรับ กล้องให้นะคะ อาจจะเบลอไปนิดนึงนะคะ เป็นเหรียญปีสองห้าศูนย์สองค่ะ ท่านได้รับเหรียญนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ วัดมงเป็นรุ่นแรกนะคะพี่ๆวัดมงคลบพิบพิตรนะคะ พระนครศรีอยุธยาค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ ศรีอยุธยาเป็นเหรียญประติมากรนะคะพี่ๆเหรียญนี้นะคะ มงคลบพิตรท่านได้รับปล่อยให้เลย สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆให้ทันกันวันนี้นะคะ ไม่อยากให้พลาดค่ะ ท่านใดตาไวตาถึงวันนี้ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะพี่ๆรายการนี้ท่านได้รับนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบแปดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดตัวทอใต้ฐานหลังหนังสือนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ นี่ค่ะหลังหนังสือนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ ท่านได้รับองค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ องค์นี้ที่ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆตัวทอใต้ฐานนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ พร้อมหัวห่วงนะคะพี่ๆมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นองค์หล่อโบราณของหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆนี่ค่ะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นองค์หล่อโบราณของหลวงพ่อไปนะคะ ท่านได้รับรายการนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันให้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ พี่ๆเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ เป็นเนื้อทองแดงค่ะอยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ เลี่ยมหนาๆเลยนะคะพี่ๆเป็นเลี่ยมกันน้ำค่ะ พร้อมห่วงห่วงค่ะ เป็นเหรียญกันภัยของหลวงพ่อจงนะคะ เหรียญนี้ท่านได้รับปล่อยแบ่งปันให้ที่ ห ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะหน้าตาท่านชัดนะคะพี่ๆเหรียญกันภัยนะคะเนี่ยเลี่ยมมาเลี่ยมนะคะเป็นเลี่ยมกันน้ำให้เลยนะคะห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะจังหวัดชลบุรีค่ะ เลี่ยมกรอบลายไทยงดงามเลยนะคะพี่หลวงพ่อแก้วนะคะ วัดเครือวันค่ะหน้าตาท่านชัดนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะเป็นพระปิดตาค่ะพ่อแก้ววัดเครือวันรายการนี้ปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขที่สิบสองค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะปิดท้ายด้วยพระสมเด็จพิมพ์เกตชัยโยนะคะพี่ๆองค์ลงรักปิดทองงดงามค่ะ นี่ค่ะพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนะคะ สมเด็จเกตชัยโยนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆเป็นเลี่ยมยกซุ้มงามๆเลยนะคะ นี่ค่ะกรอบเงินเก่านะคะเลี่ยมยกซุ้มงามๆค่ะท่านใดสนใจองค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะหากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะวันนี้สนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับพี่ๆทุกคนเลยนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะหากท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะหนูลงคลิปทุกๆวันค่ะท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ